เลนผ่อน สี่พัน บาทนะคะ จัดมาให้แล้วใครกำลังตามหารถเก๋งใช้งานคันแรก ได้เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดแล้วยังไม่พอคันนี้บอดี้ใหญ่นั่งสบาย กับ NISSAN ALMERA เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว Sportech ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียม ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ จะได้เป็นไฟฮาโลเจน เหมือนที่แจ้งไปว่าคันนี้นะคะ ได้ความสปอร์ตก็คือจะได้สเกิร์ตรอบคันมาด้วย และล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า สีเทารมดำสวยๆ แบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึงนะจ๊ะ ภายในคันนี้จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย power สามก้านนะคะ แอร์จะได้เป็นแอร์ underlock เกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้จัดไปได้เลย จะได้เป็นความบอดี้ใหญ่นั่งสบายนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย มาต่อด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ความสปอร์ตของเขาเหมือนที่แจ้งไปว่าคันนี้นะ ที่เราจะมีโลโก้ Sportech มาให้บ่งบอกถึงความสปอร์ตคันนี้ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วดูนะคะคันนี้ภายในนะคะ จะขนของได้แบบจุเลยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สาม จุดนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะน้อง NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ นั่งสบายขับสบายนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่มาจากคลิปพี่นี้คลิปนี้นะคะ จัดไปเลยฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภาษีพรบและฟรีประกันภัยรถยนต์ให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะนิสสันคันนี้จัดในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลทผ่อนเบาๆสี่ใบเทาตลอดอายุสัญญาสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ได้เลยค่ะ